สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้พบกันอีกเช่นเคยนะ เช้านี้นะ เราจะมาทำการรีวิวนะ โดรนนะ kf หนึ่งศูนย์สอง นะครับเพื่อนๆ โอเค ในส่วนของโดรน kf หนึ่งศูนย์สอง นี่ก็จะเป็นเซตกระเป๋ามาให้แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ อ่า เปิดออกมาปุ๊บก็จะนะ เจอนะ ในส่วนของโดรนนะเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆ ในส่วนของโดรน kf หนึ่งศูนย์สอง ก็ จะเป็นนะโดรนพับนะครับเพื่อนๆ เป็นมอเตอร์ brushless นะฮะ มอเตอร์ brushless ไซส์เล็กนะครับเพื่อนๆ อ่า อันดับแรกนะ ให้กาง ขาหน้านะออกแบบนี้นะเพื่อนๆ โอเค แล้วก็ กางขา ด้านหลังนะออกมา ในส่วนของโดรน kf หนึ่งศูนย์สอง ตัวนี้ก็ gimbal สองแกนนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของ ตัวโดรนนะ ก็จะเป็นไซส์ขนาดประมาณกลางๆนะ พอๆกับอ่า ถ้าเทียบรุ่นก็น่าจะ ประมาณเท่าๆนะอ่าแปดแปดหนึ่งหนึ่ง Pro นะเพื่อนๆ ในส่วนของ body นะเขาดีไซน์ออกมาได้ ถือว่าสวยนะ ถ้ามองผิวเผินจะไปคล้ายๆกับอ่า Mavic Air นะเพื่อนๆ ในส่วนของสีสันและ body นะเขาทำออกมาได้เนียนสวยนะ ถือว่า เป็นโดรนไซส์กลางๆนะ ที่ ออกแบบมาได้สวยงามนะ โอเค ในส่วนของการอ ถอดชุดฝาครอบกล้องนะ ชุดฝาครอบ gimbal นะ ให้นะ อ่า นะ กดนะ กดแล้วดึงขึ้นออกมานะ อ่า แบบนี้ก็จะเห็นนะ ชุดกล้องนะ ชุด gimbal นะ ตัวนี้จะเป็น gimbal สองแกนนะ เพื่อนๆ โอเค ในส่วนของ รีโมทนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรีโมทนะ รีโมทของเขาก็จะคล้ายๆนะ กับอ่า แปดแปดหนึ่งหนึ่งนะ แปดแปดหนึ่งหนึ่ง Pro นะ ตัวนี้จะเท่าๆกันนะ ตรงนี้ก็จะมีหน้าจอนะ เป็นแบบดิจิตอลนะ โอเค ในส่วนของ อะไหล่นะครับ ก็จะมีนะฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า ใบพัดนะสำรองที่ให้นะมาหนึ่งชุดนะพร้อมไขควงและน็อตนะ ในส่วนของอะไหล่โดรน ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะคู่มือนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคู่มือนะคู่มือการใช้ใช้อ่า โดรนนะคู่มือการใช้โดรนนะบอกตำแหน่งพิกัดนะของปุ่มต่างๆของรีโมทนะเพื่อนๆในส่วนตรงนี้นะ บอกวิธีการเล่นการเชื่อมต่อนะ ในส่วนของการ โหลดนะโหลดแอปนะ ในส่วนของการโหลดแอปนะสามารถเข้าไปโหลดได้ที่ Play Store นะหรือว่า ในส่วนของการสแกน คิว อาร์ Code นะที่ แถมมานะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆนะทำการสแกนได้นะเพื่อนๆตรงนี้เพื่อโหลดแอปนะ ในส่วนของ ตัวโดรนนะเพื่อนๆอ่า เรามาดูในส่วนของตัวโดรนกันต่อนะในส่วนของตัวโดรนนะ kf หนึ่งศูนย์สอง นะจะมีกล้องมาให้กันสองตัวนะจะมีกล้องมา ติดมาด้วยกันสองตัวนะมีกล้องหลักนะคือกล้องหน้าและกล้องนะ อ่าใต้ท้องโดรนนะตัวนี้ อ่า โอเค ในส่วนของ ตัวโดรนนะฮะสามารถบันทึกภาพนะได้สองทางนะเพื่อนๆบันทึกภาพที่มือถือของเรานะและ ด้านข้างนะจะมีที่เสียบ Memory Card นะตัวนี้รองรับ Memory Card นะเพื่อนๆในส่วนของแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ของเขาจะเป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะเพื่อนๆ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะในส่วนของแบตเตอรี่นี้ก็ ระยะเวลาในการชาร์จก็จะอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงถึงสองถึงสองชั่วโมงครึ่งนะเพื่อนๆตัวนี้ถือว่าชาร์จเต็มไวนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะว่าทำการบินไปหมดมากไหมนะโอเค ในส่วนของจุด เสียบชาร์จนะ อ่าในส่วนของตำแหน่งของ อ่าทำการชาร์จก็จะอยู่ตรงมุมด้านบนนี้เพื่อนๆจะมีสายเสียบชาร์จ ยู เอส บี มาให้นะหรือว่าเพื่อนๆสามารถใช้นะ อ่าสายชาร์จโทรศัพท์ของเพื่อนๆเสียบชาร์จได้เลยนะในส่วนนี้ ระยะเวลาในการบินของเขาก็จะอยู่ ไม่เกิน ยี่สิบห้า นาทีนะเพื่อนๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ การบินนะของแต่ละคนด้วยนะครับโอเค ในส่วนของ การปิดเปิดเครื่องนะวิธีการปิดเปิดก็ ให้นะ กดลงไปที่ตรงด้านหลังโดรนนะแบตเตอรี่นะ อ่ากดลงไปหนึ่งทีนะกดแช่ไว้นะ เปิดสวิตช์ที่รีโมทนะ อ่าอันนี้หน้าจอก็จะแสดงสถานะนะบอกนะ บอกตำแหน่งนะบอกจุดใช้งานต่างๆนะที่หน้าจอนะเพื่อนๆ อ่าในส่วนนี้ก็จะ อ่า แสงสะท้อนนิดนึงจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะอ่าบอกเข็มทิศนะเพื่อนๆมีเข็มทิศด้วยนะตรงนี้บอกตำแหน่งของ ของโดรนนะว่าโดรนหันหน้าไปทางทิศไหนนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะบอกนะอ่า ความเร็วนะความไกล speed ที่ใช้นะความสูงนะ ความไกลจากรีโมทนะในส่วนฝั่งด้านบนก็จะบอกบอกบอกโหมดนะ โหมดหนึ่งโหมดสองนะในส่วนของการบินนะ บอกระดับแบตเตอรี่ที่รีโมทบอกระดับแบตเตอรี่ที่ตัวโดรนนะเพื่อนๆด้านซ้ายมือนี้จะบอกตำแหน่งของอ่าดาวเทียมนะว่ารับสัญญาณดาวเทียมได้กี่ดวงแล้วนะเพื่อนๆโอเค ในส่วนของ อ่าสวิตช์ต่างๆนะที่รีโมทนะ ด้านบนนี้จะเป็นอ่าปุ่มอ่าปิดเปิดนะ จี พี เอส นะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าปุ่ม Headed Mode นะเพื่อนๆปุ่ม Headed Mode นะในกรณีที่หลงทิศหลงทางนะตัวนี้นะ จะอยู่กับปุ่มเดียวกับ Back to Home นะในส่วนของปุ่มกลับบ้านนะ Back to Home เราสามารถกดได้สองทางนะกดที่แอปและกดที่รีโมทนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะ on off ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าปุ่ม start นะมอเตอร์นะการ arm มอเตอร์นะ ในส่วนของอ่าปุ่มถัดมานี่ก็จะเป็นปุ่มขึ้น auto นะลง auto นะปุ่ม take off นะ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะในส่วนตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า stick นะ ตัวนี้อ่าขึ้นนะ ขึ้นลงนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าในปุ่มของ stick เดินทางนะเอียงซ้ายเอียงขวานะถอยหลัง ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าเสารับสัญญาณนะที่รีโมทนะ ส่วนปุ่มด้านบนของรีโมทฝั่งนี้จะเป็นปุ่มก้มเงยกล้องนะเพื่อนๆส่วนปุ่มถัดมาก็จะเป็นปุ่มปรับก้มก้มเงยเหมือนกันนะตัวนี้ปรับขึ้นนะฝั่งนี้ปรับลง โอเค ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นอ่าที่จับ โทรศัพท์มือถือนะเพื่อนๆหลังจากทำการเปิด อ่าเครื่องที่ตัวโดรนแล้วนะเปิดสวิตช์ที่โหมดแล้วให้เพื่อนๆนะ เข้าไปนะเพื่อนๆ ให้ทำการเชื่อมต่อ wifi นะเพื่อนๆ อ่าโอเคนี่นะครับให้ทำการเชื่อมต่อนะ โอเคหลังจากเชื่อมต่อแล้วให้เข้าไปที่ ที่แอปนะเพื่อนๆอ่านี่นะ วี เอส gps นะ โอเค อ่าโอเค ในระหว่าง นี้ให้เนี่ย ให้อ่าเข้าไปอนุญาตนะโอเค ให้เข้าถึงนะอ่าเข้าไปที่ enter device นะ enter device อ่าในส่วนนี้ภาพก็จะมาแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าโอเคตอนนี้ภาพมาแล้วนะเพื่อนๆ อ่า ตัวนี้ดาวเทียมจับไวมากนะเพื่อนๆ ตอนนี้ดาวเทียมทั้งหมดสิบเอ็ดดวงนะ เนี่ย อ่าเพื่อนๆมองเห็นไหม อ่าตอนนี้ผมอยู่ในในในบ้านนะ ดาวเทียมนะ จับได้สิบเอ็ดดวงนะ ถือว่าเป็นโดรนที่สามารถนะทำของนะจับดาวเทียมได้ไวมากๆนะ ในส่วนของดาวเทียมนะ โอเค ต่อไปเรามาดูในส่วนของหน้าจอนะ หน้าจอของอ่า มือถือนะ ว่าในส่วนของ ลูกเล่นต่างๆนะว่ามีอะไรบ้างนะในปุ่มที่แสดงที่หน้าจอนะ ในส่วนของนะหน้าจอนะที่แสดงสถานะนะว่ามีปุ่มใช้งานอะไรบ้างนะที่เป็นลูกเล่นของโดรน kf หนึ่งศูนย์สอง นะ ในส่วนของ อ่า ด้านซ้ายเนี่ยนะเพื่อนๆด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นอ่าในส่วนของลูกเล่นนะต่างๆนะของของโดรนนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า Surround Mode นะ อ่าถัดมาก็ จะเป็นนะโหมดการใช้งานนะด้วยท่าทางนะของ อ่ามือนะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปนะควบคุมอ่าด้วยการใช้มือนะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะ ในส่วนของ ถัดมาก็จะเป็นนะ ของปุ่ม speed นะปุ่ม speed ถัดมาก็จะเป็นโหมดแอปของการใช้เพลงนะ music นะฝั่งนี้ก็สามารถใส่เพลงเข้าไปได้นะฝั่งนี้ก็จะเป็น ในส่วนของโหมด follow me นะบินติดตามตัวนะ บินติดตามตัวผู้ถือรีโมทนะ ในส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ในส่วนของแว่น วี อาร์ นะหรือว่า ตรงนี้ก็จะเป็น Map นะ Google Map นะ ระบุตำแหน่งนะตำแหน่งพิกัดของโดรนนะ ในส่วนของด้านล่างนี่ก็จะเป็น ไฟล์โดรนนะ ตัวนี้ ในส่วนของปุ่มถัดมานี่ก็จะเป็นนะปุ่ม back to home นะฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าขึ้นลงออโต้นะ ในส่วนของ การถ่ายภาพนะเพื่อนๆ ในส่วนของการบันทึกภาพนะ ในส่วนนี้อ่า เพื่อนๆมองเห็นปุ่มด้านบนเนี่ยอ่าตรงนี้นะเพื่อนๆ ตรงนี้อ่าจะเป็นนะ ในส่วนของ อ่าไฟล์โดรนนะเพื่อนๆ ที่ทำการบันทึกไว้นะเพื่อนๆสามารถดูนะหรือว่า ทำการดูย้อนหลังได้นะเพื่อนๆ ในส่วนถัดมานะเพื่อนๆในส่วนถัดมานี้ก็จะเป็นนะ เนี่ยอ่าตรงแถบด้านบนนี้ก็จะเป็นอ่า การเชื่อมต่อนะเพื่อนๆในส่วนของการเชื่อมต่อ นะ การ calibrate นะ calibrate อ่า gyro นะ ถัดมาก็จะเป็นการ calibrate อ่าเข็มทิศนะเพื่อนๆในส่วนของ ปุ่มนะด้านบนนะ ถัดมานี่ก็จะเป็นอ่า ในส่วนของอ่าการถ่ายรูปนะถ่ายวิดีโอนะสลับกันนะ ฝั่งด้านล่างนะ ในส่วนของฝั่งด้านล่างนี้ก็จะเป็นโหมดอ่า ฟิลเตอร์นะเพื่อนๆให้เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้นะฟิลเตอร์สามารถกดดูด้านล่างนี้ได้เลยนะ โอเค สำหรับในส่วนของปุ่มด้านขวานี้ก็จะเป็นอ่า อ่า เป็นไมค์นะเพื่อนๆสามารถเปิดไมค์นะบันทึกเสียงนะในขณะที่ทำการบินนะ ในส่วนอ่า ถัดมานี้ก็จะเป็นนะ ในส่วนของถัดมานี้ก็จะเป็นอ่า การซูมนะเพื่อนๆเนี่ยจะขึ้นแถบนะอ่าเครื่องหมายบวกและลบนะ ให้เพื่อนๆนะเนี่ย กดลงไปนะอ่าตรงเครื่องหมายบวกนะจะเป็นการซูมนะ เครื่องหมายลบนี่ก็นะ เนี่ยให้เพื่อนๆนะทำการซูมตรงนี้นะ ถัดมาก็จะเป็นโหมดฟิลเตอร์นะ ใน ในส่วนของปุ่มด้านบนนี้จะเป็นปรับ ก้มเงยนะของกล้องนะของ gimbal นะเพื่อนๆเนี่ยนะ อันนี้เป็นการปรับก้มเงยนะ ปุ่มด้านซ้ายนี้ แผนกล้องขึ้นนะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆในส่วนของ ปุ่มต่างๆนะของ รีโมทและแอปนะ ของโดรน เค เอฟ หนึ่งศูนย์สองนะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการขึ้นบินนะครับเพื่อนๆ เรามาติดตามกันนะครับ